8 ปัจจัยที่เบอร์ 8 อย่างคุณชัชชาติชนะเนี่ยนะ
นี่เลือกมา8เลยเหรอ
8 ปัจจัยนะฮะ
ที่ทำให้คุณชัชชาติแลนด์สไลด์อันแรกเลย
แลนสไลด์เนี่ยประชาชนปฏิเสธเลือกพรรคการเมือง
ข้อที่2ผู้สมัครคุณชัชชาติมีความมุ่งมั่นเพราะต้องย้อนกลับไปนะครับเปิดตัวก่อนคนอื่น2
ครับ
ปีครึ่ง
แล้วลงพื้นที่ตลอดนโยบายโดนใจไหม
ใช่ 214 14 14แล้วก็
213 3 14
นโยบายอย่างแบ่งตามเขตด้วย อีกปัจจัยหนึ่งเป็นการโหวตสั่งสอนรัฐบาลและพรรคการเมือง
อันนี้ค่อนข้างชัด
ถ้าเป็นผู้ว่าแล้วจะทำอะไรเขาบอกจะทำ3สิ่งแรกเนี่ย คุยกับข้าราชการที่บอกเมื่อกี้คุยรู้เรื่องก่อน
ไปอ่านนโยบายผมนะ
อ่านนโยบายนะจัดลำดับของปัญหา
อันนี้ปัญหาแรกน้ำท่วม
ปัญหาเยอะ แก้ปัญหาปากท้องประชาชน
อ๋อนี่เดือดร้อนมากเรื่องเศรษฐกิจเนื่องจากโควิดนะฮะและตอนนี้เจอเศรษฐกิจโลกเข้าไปเป็นวิกฤตซ้อน
ครับ ผลการเลือกตั้งเมื่อ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์แลนสไลด์คุณชัชชาติแลนสไลด์
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งกทมที่ได้เยอะขนาดนี้จึงมีคำถามต่อมาแล้วว่าปรากฏการณ์แลนสไลด์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนห่างกันแบบ เมื่อวานได้รู้ไปแล้วแต่ว่าคะแนนเมื่อเช้าเนี่ยตอนเที่ยงคืนกว่าๆ
นี่ประกาศอย่างเป็น
คือคะแนนที่นิ่งหนึ่งแล้วนะฮะ
นิ่งแล้ว
ไม่เป็นทางการก็จริงแต่ว่านิ่งแล้ว
1,300,000โอ้โหเยอะมาก 1,386,215 คะแนน
สร้างสถิติใน2เรื่อง
ครับ
เรื่องที่1เกิดสถิติสูงสุดครั้งปี 56 นี่ครับต้องบอกว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรสูงสุดในประวัติศาสตร์
1.2
1.2 ล้านกว่า
ล้านสองก็สูงแล้วนะ
และสร้างสถิติสูงสุด 1.3 ล้านเป็นสถิติใหม่นะครับอันที่2สถิติก็คือว่าเสียงที่มาใช้เนี่ยเลือกคุณชัชชาติเกิน 50% เขาถึงเรียกว่าแลนสไลด์
เกิน 50% ครับ แลนสไลด์นะครับเพราะแล้วก็เนี่ยที่2 ที่3 ที่ 4
นะครับ ที่ 2 กับที่ 1กับที่2ที่3ห่างกันเป็นล้าน
โอ้คือทั้งหมดที่เหลือเนี่ยรวมกันยังไม่ชนะคุณชัชชาติเลย
ครับ 29 คนที่เหลือ
ครับ
รวมทุกคะแนนแล้วแพ้คุณชัชชาติ
ครับ
ต้องบอกงั้นนะครับทีนี้เนี่ยทำไมคุณชัชชาติแลนสไลด์ได้
ครับ คำถามคือคะแนนของคุณชัชชาติเนี่ยไม่ได้เป็นพรรคการเมืองเป็นอิสระเนี่ยมาจากไหนบ้าง
ล้าน ก็ตั้งต้นที่จากพรรคเพื่อไทยจริงๆเพื่อไทยเนี่ยครั้งเลือกตั้งปี 62เนี่ยได้ 600,000 คะแนนนะ
600,000 นะ
แต่ว่าเข้าใจว่ามาช่วยทางนี้ 500,000 คะแนน
อีก100,000 ไป
อีก 100,000 คือ 70,000 กว่าๆนะฮะไปไทยสร้างไทย
ผู้ปันปุ่น
ใช่ครับ
น่าจะไปผู้ปันปุ่น
ครับแล้วก็
จากก้าวไกล
อีกพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับที่บอกว่า 300,000 คะแนนเนี่ย 300,000 นิดๆนะครับเนื่องจากว่าก้าวไกลเนี่ยเราคิดจากฐาน 600,000 นะเดิมเนี่ยเขา 804,000 แต่เรามองว่า
แต่
กรณีนั้นเนี่ยได้ประโยชน์จากการยุบไทยรักษาชาติสัก 200,000
ประ มาณ 200,000 200,000 กว่าทำให้เขามี 800,000 เพราะ
ครับ
คะแนนจริงตอนเลือกตั้งปี 62 ของก้าวไกลหรือว่าอนาคตใหม่ตอนนั้นประมาณ 600,000
600,000
แต่ การเลือกตั้งที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคุณวิโรจน์ได้ประมาณเกือบ300,000
เมื่อวาน ทีนี้สองพรรคที่เป็นขั้วที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมหน่อยนะครับก็คือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ ตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยสองพรรคนี้รวมกันประมาณ 1.2 ล้าน
ตอนนี้ ครับ 1.2 ล้าน แต่รวมกันตอนนี้สองพรรคนี้แม้ว่าพลังประชารัฐจะแตกเป็นสองหน่อ
ครับ
ก็คือไปสนับสนุนคุณอัศวินหนึ่งไปสนับสนุนคุณสุกลทีอีกหนึ่งรวมกับประชาธิปัตย์แล้ว
ครับ ครับ
ก็หายไป 500,000 มาเนี่ยมันเลยกลายเป็นแลนด์สไลด์ที่1,300,000คะแนน
ก็มานี้ ครับ
นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกนะฮะว่าคุณชัชชาติได้เพราะ คะแนนแฟนคลับเดิมเนี่ยมานี่
จากไหนบ้าง โอ้
นะครับ
คือฝั่งนี้ไปสนับสนุนไม่เซอร์ไพรส์เท่ากับมีขั้วฝั่งนี้สลับไปอยู่นู้น
อันนี้ต้องวิเคราะห์เจาะลึกว่าทำไม
ครับ
ที่สลับกลายเป็นว่าสิ่งเหตุผลที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคุณชัชชาติเนี่ย
ครับ
ไม่สังกัดพรรคการเมืองอันนี้วิเคราะห์ให้เห็นว่า8ปัจจัยที่เบอร์8อย่างคุณชัชชาติชนะเนี่ยนะ
ครับ นี่เลือกมา8เลยเหรอ
8ปัจจัยนะ
ที่ทำให้คุณชัชชาติแลนด์สไลด์อันแรกเลย
แลนด์สไลด์เนี่ยประชาชนปฏิเสธเลือกพรรคการเมือง
ก็เป็นเหตุผลที่คุณชัชชาติเลือกที่จะอิสระเพราะตอนนั้นเพื่อไทยเองก็ทาบทามใช่ไหม
ครับ และ
ทาบทาม
ต้องบอกว่าคนเบื่อนักการเมืองในสภา ใช่ไหมเห็นปรากฏการณ์เรื่องการหาประโยชน์เรื่องการใช้เงินที่เรียกว่าวงจรอุบาท
ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการที่ไม่สังกัดพรรคการเมืองเป็นข้อดีมาก
ถูกต้องข้อที่ 2ผู้สมัครคุณชัชชาติมีความมุ่งมั่นเพราะต้องย้อนกลับไปนะครับเปิดตัวก่อนคนอื่น2
นะครับ ครับ
ปีครึ่ง
แล้วลงพื้นที่ตลอด
เลยเป็นที่มาของได้โดยบาย214นโยบาย
และคุณสมบัติเขาบอกว่าเหมาะกับผู้ว่ากทมนะ
มีความแข็งแกร่ง
มีความแข็งแกร่งลงพื้นที่ไปชุมชนต่างๆไปแจกข้าวบ้างไปลุยคลอง
มุ่งมั่น ดู ติดดิน
ดูติดดินนะเขาแชร์รูปกันแบบคุณชัชชาติเดินเท้าเปล่าถือถุงแกงนะอันเนี้ย
ครับ
นโยบายโดนใจไหม
ใช่ 214 14 14แล้วก็
213 3 14
นโยบายตัวอย่างแบ่งตามเขตด้วย แล้วก็มี 9D อย่างที่เราบอกไปแล้วเมื่อวาน
นโยบายโดนใจไม่โดนใจนะแต่ถ้าข้าราชการไม่ทำคุณชัชชาติบอกว่าลงเว็บไซต์แล้ว
ลงเว็บไซต์แล้วให้ไปอ่าน
ถ้าไม่นั่นนะโดนผู้ว่าคนใหม่หวดแน่ๆ
อีกปัจจัยหนึ่งเป็นการโหวตสั่งสอนรัฐบาลและพรรคการเมือง
อันนี้ค่อนข้างชัดเราเนี่ยจริงๆแล้วเราเนี่ยพูดฝ่ายค้านก็พูดนะ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่สำคัญเท่ากับ <laughs> คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะเดี๋ยวมาขยายให้ฟังว่าทำไมเขาพูดสั่งสอนรัฐบาล
คุณหมอลงใช่ไหม สั่งสอนรัฐบาล
เพราะคะแนนพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่มารวมกันแล้วเนี่ย3หน่อ นะครับอาจจะไปรวมของคุณรสนาอีกที่บอกว่าเป็นเสื้อเหลืองเนี่ยครับยังไม่ชนะ
ครับอ่ะคนชั้นกลางโหวตให้ขาด
อันเนี้ยน่าสนใจเพราะมันมีแคมเปญของฝั่งที่ เรียกว่าอนุรักษ์นิยม
ครับ
นะบอกว่าต่อไปเนี้ยเรามาช่วยกันโหวตให้ขาดแคมเปญนี้ใครใช้
ใช่ใช่ใช่
นะสุดท้ายประชาชนโหวตขาดเลยนะ
โหวตฝั่งนู้นตรงข้ามเลย
และ คนชั้นกลางโดยทั่วไปไม่ใช่แค่รุ่นใหม่นะ
ครับ
คนที่เรียกว่าไวท์คอล่าหรือคนชั้นกลางเนี่ยนะ ที่ผมเคยวิเคราะห์ก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าคนชั้นกลางอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะ
ถูกต้องอันที่7เสียงสนับสนุนจากคนรุ่นใหม่นี้ชัดเจนนะครับมีฐานคะแนนจากพรรคเพื่อไทยสนับสนุนอันนี้ก็ชัดเจน
ชัดเจน เสียงสนับสนุนคนรุ่นใหม่แม้กระทั่งก้าวไกลยังมาสนับสนุน